เอาพ่อยอดวอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บ
มื้อนั้นมาทายพ่อยอดวอนกับแม่สุวรรณเป็นเลขความฝันกับเลขยอดพระยอดกฐินนะคะเป็นกฐินนี่เป็นเลข
ครับ
กฐินพระราชทานบ่
ท้าย แม่นค่ะกฐินหลวงมื้อนั้นล่ะ
ที่หลวง
กฐินหลวงเมื่อนั้นเนาะ
ยอดกับโตท้ายคือ906เลขก็เลยออก90นะคะ เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็ซื้อ06 09นะคะ FC เพิ่นโชคดีเพิ่นก็เลยอยากโอนเงินมาผ่านทางช่องเฮาให้มามอบให้ พ่อยอดว่อนหรือกับแม่สุวรรณนี่นะครับนำไปต่อยอดไปทำบุญทางวัดให้นะคะวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะก็เป็น FC ไม่ประสงค์ออกนาม500บาทนะคะแล้วก็แม่สี300บาทรวมจำนวนเงิน เป็นเงิน800บาทมอบให้พ่อใหญ่ไป เอาไปทางวัดนะเด้อค่ะนะคะเป็นเงิน800บาทนะคะ
สาธุเด้อให้ มีโชคมีลาภไปสู่สมวดเด้อ FC ทุกๆท่านก็ได้ที่มี จิตเป็นกุศลที่มาต่อยอด กฐินหลวงเนาะ
กฐินหลวง
ส่วนก่อนก็มี FC ก็ มาต่อยอดให้500ก็ไปให้ ถวาย เจ้าวัดไปแล้วล่ะ ก็พอดีครับมัน ได้ไปอัน จ่ายค่าพรมไปได้ไหม
ค่ะค่ะผม
พรมที่ปูเขาปูเต็มนั่น
อ๋อ
40,000ก็ได้เกินส่วนเดียวในส่วนนั้น
กับเงินส่วนนี้แมันบ่คะ
เออ ก็นำนะ ก็จะไปให้เพิ่นก็สิ ไปต่อกันกับซุ่ม ที่ยังนั่นละ
คือได้ยินว่า มื้อวันที่11มื้อที่ทอดกฐินหลวงอะนะหลังจากทอดแล้ว ก็จะมีแม่ที่บ้านพญานาคเพิ่นมาล่ำมันบ่พะยาย
อืม
เพิ่นมาล่ำแก้บนปู่ย่าพญานาคบ่ค่ะ งวดที่ผ่าน
เออคือมื้อนั้นหลังจากเลขออกแล้วเด้เป็นวันที่17เด้
บ่แม่นงวดที่ผ่านมานี่วันที่
ภายในมือนั่นแม่นบ่
เออ
11วันที่11ที่
งวดก่อนมันบ่
งวดก่อนที่พวกหนูทายถ้ำอยู่นี่
โอ้
เพิ่นกำลังล่ำ
อืม
ก็เลยบ่สามารถแยกตัวไปถ่ายคลิปได้เพราะว่า
แม่นนี่ดอก
เพิ่นไปล่ำแก้บนอีหยังของเพิ่น
มื้อนั้นกำลังกันถ่ายคลิปเนาะ
อยู่หน้า อยู่หน้าปู่พญานาค
เออ
จ้าคือว่าเพิ่นได้เลขงวดที่ผ่านมาเป็น
มาล่ำงวดนั้นก็เพิ่นก็สิได้โชคมาแล้วก่อนนั้นแล้วล่ะ
คือได้ยินว่าเพิ่นได้ 907
ก็มา เออ ก็มาล่ำมื้อนั้นได้970เด้
อ๋อ970
970ก็ซื้อนำอยู่แต่ว่าก็ซื้อตั้งแต่70
อ๋อเพิ่นซื้อ 9070 จังซี่บ่
มันไปตัดเอาทหาร
เออเขาเจ้าตัดเอา
อืม
เพิ่นเลย
เขาเจ้าเลยได้ไหม
เพิ่นเลยได้โอ้เพิ่นตัดเป็นเนาะ
เขาเจ้าเลยได้บัดนี้ก็พอแต่เลขออกแล้ว ก็ย้ายอัน นี่หยังก็ล่ะ
อดวนบ่ค่ะ
เออยายด่วนแหม ก็มาเป็นผ้าหมู่มานั่นล่ะก็ถามอยู่ ว่าเป็นไดยายด่วน เออได้อยู่ไงนั่นว่าได้ผู้ละ100 200อยู่นั่นว่า
อื
เขาเจ้าซื้อกลับไปกลับมาไหม
มเขา ซื้อตัดหกกลับเขาเจ้าเลยได้อ๋อเลขมันมีตัด
เออ เออ สุดก่อนเขาเจ้าได้เลขตัวเด้
ถึกสามตัวโต๊ด
เลขสามตัว คือสามตัวตัว
งวดที่ออก
งวด
951น่ะ
เออ ได้เลขตัวเป็น
งวดนั้นหนูถามเพิ่นว่า เพิ่นว่า คันบ่นั่นไปเข้าฝันเด้อปู่ว่าซั่นเพิ่นกลับไปแล้วอันเพิ่นเลยฝันว่าหน้าบ้านเพิ่นน่ะม้างออกเลย อัน แม็กป้วนน่ะ
อืม
มีคนรื้อหน้าบ้านเพิ่นออกบ้านเลขที่95หมู่1เออ95 95หรือ59หมู่1อะแหมเพิ่นเลยซื้อใส่กันเลย91 59 51ยังเอ้ยบ่แม่นเพิ่นถูกโต๊ดนะ
ก็เลยไปถือโต๊ด
เออ
ตัว แล้วมื้อนั้นเขาเจ้าก็เลยมาเด้ก็ไปนำเขาเจ้าอยู่ก็ได้ไปถ่ายคลิปนำอยู่ เขาเจ้ามาก็ไปหาพระอาจารย์ละคุยกันแล้วเพิ่นก็เลยมาล่ำ ก็เลยถามว่าเอ้าหมู่เจ้าได้อัน ธูป เสี่ยงทายมานำบ่ บ่หมู่ข่อยบ่ได้ใส่ธูปพะนะเอ้าเฮ็ดจั่งใด
อื ม
หมู่ข่อยมองเห็นด้วยตาพะนะ
อ๋
โอ้เพิ่นสัมผัส
อ
บ่ธรรมดาเด้ล่ะ
ได้เลย อ๋อ
เพิ่นเวลาเพิ่นลำแล้วเพิ่นสิบ่เป็นตัวของตัวเอง
เออ
ปู่สิเข้าเทียมเนาะ
อัน เขาเจ้าก็เริ่มล่ำเด้ ล่ำก็แบบว่า ถวายน้ำแดงดอกไม้พวงมาลัยปู่ พญานาคแล้วก็พากันล่ำ ล่ำแล้วก็พากันส่องไป
อ๋อ
ส่องน้ำพญานาคไหม
อืมซ่องน้ำมัน
เออส่องน้ำเหมือน
ลำโตเพิ่นน่ะ
น้ำอันองค์ปู่กับองค์ย่านี่ไหม
อาๆ
องค์นี้แล้วก็ เขาก็อยู่ไกลเติบอยู่เนาะว่าเขาเจ้าวันใดทายุ พี่ละทั้งพระอันศิวลีไป เขาเจ้าซี่ไปตัวนั้นซี่ตัวนี้คล้ายๆกับว่าเสียจับใส่กันใช่ไหม
อืม
ของ
ผู้นั้นเห็นตัวนี้ผู้นี้เห็นตัวนั้นนะสั่นบ่ครับ
เออ บ่ผู้เดียวนั่นล่ะ
ผู้เดียวเนี่ย
ผู้เดียวนั่นล่ะซี่ผู้บอกเออ
เห็นอยู่คนละมองแล้ว
อันนี้โย
อันนี้ตัวนี้เด้อที่
องค์ปู่เออตัวนี้อันนี้โยองค์ย่าคล้ายๆก็จะจับใส่กันใช่ไหม
จับใส่กัน
เออ
อืม
นั่นล่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นตัวใดงวดนี้
อันนี้ก็เลย พอแต่แล้วแล้วเด้ แล้วแล้ว คล้ายๆกับว่าผู้เขาส่งนั่นน่ะ
เป็นเลขปู่พญานาคละ
สิมองบ่เห็นเด้ คล้ายๆมันมองบ่เห็น
อืม
คือยังองค์ปู่เขาว่ามาเทียมนี่ไหม
ครับ
แล้วก็เมื่อเศร้าไปหาถือผู้หญิงผู้นึงนั่งอยู่
ครับ
ก็จับแขนไป ยัง ส่งบ่เฒ่าไหม
เออเพิ่นเข้าเลยตอนนั้นโอ้
มือขัดหลังนี่
ย่างก้มเอามือขัดหลัง
ไปเนี่ย ย่างก็มือขัดหลังไป
ปู่มาเทียม
ปูมาเทียมเด้
ปู่พญานาคมาเทียม
บาดนี้ย่างไปว่าเอาเขายังย่างหะไปนั่นละ ไปกราบอันองค์พระประธานไหม
ครับ
อืม
อันองค์ใหญ่ไหม
ครับ
พระกราบแล้วก็เป็นปกติมาเลยเด้ แค่ว่าเอ้า
อืม
ก็สิบ่ธรรมดาปานใดนะ
ปู่เทียมเพิ่นตอน
ครับ
ปู่เทียม
เพิ่นล่ำเพิ่น คล้ายๆว่าบ้านเฮาก็ว่าหมอลำทรงเนาะ
เออเป็นลักษณะนั้นล่ะ
ให้อัญเชิญปู่ให้เขามาเทียมร่างอ๋อแล้วเพิ่นซี้วันตัวใดพ่อใหญ่เล็ก
วันนี้ก็เลยถามเด้ ก็บ่ถามผู้เพิ่นเพราะมันผู้หัวหน้านั่นอยู่ไกลอยู่
ครับ
ก็เลยถามผู้หญิงผู้อยู่พี่เขาเจ้าบอกกันแล้วนะ
ครับ
ก็เลยถามว่าเอาเพิ่นได้ตัวใดล่ะ ก็บ่บอกเลยผู้หญิงถามเพิ่นเลยถามเพิ่นเลยปะนะ
อ๋อให้ไปถามเอาเอง
ให้ไปถามเองไหม
ไปถามเอาเอง
ผู้นั้นก็บ่กล้าบอก
อืม
ก็เลยไปถาม ครับก็ อยากขอนำอยู่นี่เพราะว่าก็ลงคลิป YouTube อยู่ ส่งอย่าว่อนเก่าๆเด้อซั่นว่า ก็แล้วให้
อืม
เพิ่นก็บ่บอกนี่ก็ได้สมมุติอันนี้ให้
เพิ่นเขียนไว้
เออเฮาเขียนไว้แล้วเขียนเพราะไว้แล้วนี่ล่ะนี่
อ๋อครับ
ก็เป็นตัวนี้นี่ เป็น794เออนี่ลายมือของคนนั้นนี่นี่
794 ลายมือของผู้เพิ่นบอกผู้เพิ่นให้เห็นบ่
เออผู้เพิ่นบอกมาละเออ
อ๋อเพิ่นเขียนให้เลยเป็น
อ๋อ
เพิ่นเขียนให้เลยเออ
794 อืม
794
ก็นี่ล่ะก็มีจังซี่ล่ะ
เพิ่นล่ำแก้บน
เบิ่งแล้วก็
เลขปู่พญานาคเด้อค่ะ
คล้ายๆครับสิ
เอาให้
เพิ่นมาเทียมอีหลีนั่นล่ะเพราะว่าการ
ครับ
เป็น
ออกไปนี่ก็เป็นลักษณะเป็นผู้เฒ่าแหม
794
อืม
เพิ่นได้ยังไดเพิ่นก็ถือเพิ่นซื้อหมุนหกกลับเด้นี่เนาะเพิ่นตัดเอา
อืม สิตัดสิหมุนนั่นล่ะ
คันเพิ่นตัดนี่ก็สิตัด79 94 74จังซี่เด้เนาะคันเอาแบบบ่พลาดมันบ่ลุง
ก็ไปจังซี่ล่ะ
คันแบบว่าพลาดคือ3คู่
อืม
79
79 74 94
เออ
อืม
คันสิเอาแบบบ่พลาดเนาะ
คันเจียวแบบว่าพลาด
เออ
ตัดเบิ่งกันนะบ่
นี่แหละเป็นลายมือของผู้
79
หัวหน้าวงนั่นล่ะ
74แล้วก็94
ผู้ที่อัน
ไปกลับ
เอ้าพี่น้อง
ผู้มาเขามาเทียมนั่นล่ะ
พี่น้องไปกลับเอาเด้อครับเด้อ
แล้วเขียนให้เลยนะ
เอาแบบบ่พลาด
บ่ได้บอกต้องเขียนให้
นะคะ ตัดให้แล้วนะคะเลขความเป็นจริงมันมาหางเดียว เพิ่นซื้อ จังใดเพิ่นก็ถือเนาะเพิ่นตัดเป็นเลขปู่พญานาคนะคะ
เพิ่นตัดเป็น เขาเจ้าได้ มาบ่เท่าเด้ บ้านนครนี่หมู่ยายด่วนน่ะ
คันได้คันเพิ่นถือคือเพิ่นมาอีก
อืม
คือมาแก้บนอีก
มันสิมาประจำมันบ่ครับ
มาประจำ
งวดนี้เป็นสามตัวหางเดียวเพิ่นจะได้หางเดียวตลอดบ่แม่นบ่พ่อใหญ่
เออได้หางเดียวตลอดเด้
แต่ว่าเขาเจ้าตัดซื้อเอา
เออ
ตัดหน้าตัดหลังตัด
เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะได้3ตัวไปเลยมั้งครับได้3ตัวไปเลยแล้วก็
เออ ได้สามตัวไปเลยบ่แม่นเลขธูปคือยัง
บ่แม่นเพิ่นไป
เฮาไปเบิ่งซุเที่ยเด้
เลขเพิ่นสัมผัสเอา
ซ่องเพิ่นไป
เออสัมผัสเอาส่องเห็น
เพิ่นส่องเห็น ครับ
คล้ายๆครับใส่ กระแสจิตตัวนี้นะ
ครับ
กระแสจิตมองเพ่งใน
ที่แรกเพิ่นสิพากันล่ำก่อนล่ำไปล่ำมาแล้วปู่มาเทียมร่างแล้วก็สิไปบอกว่าอยู่นี่อยู่นี่เคยถามมาดวนอยู่ปู่สิชี้ให้เบิ่งว่าอยู่นี่อยู่นี่ให้เบิ่งเอาเอง
เออล่ำ อืม เออ
มันก็สิเห็นของเพิ่น
เป็นลักษณะนั้นล่ะ ก็เป็น <laughs> ทุกเที่ยก็ว่าไปเบิ่งพระเจ้า
เพราะว่าเพิ่นมายามใดหนูบ่โทมหนูไปถ่ายทำจักเที่ย
มื้อนั้นเฮาก็ กำลังทำถ่ายคลิปอยู่เนาะ
มื้อนั้นถ่ายคลิปอยู่นี่เขาเจ้าว่าล่ำอยู่วัดมันก็แยกไปบ่ได้
มันก็เจ้า ก็เลยบ่ได้ไป บัดนี้ก็ฮู้จักว่าเจ้ามาก็ไปเลย
อันแล้ว
อืม
อันงวดนี้เพิ่นมามื้อใด ก็บ่เห็นนำกันนี่เพิ่นแตะพ่อใหญ่เห็น
มาวันที่เรียกออกแล้วก็มาเนี่ยเมื่อวันที่17แม่มานะ
มา 17เลย
อ๋อที่ 17
วัน 17เลยดิ
มาครับโอ้เพิ่นมาแก้บนพร้อม
แก้บนพร้อม
เพราะว่าเพิ่นได้โชค
ได้โชคแล้วนะ
อ๋อวันที่17หนูปลูกมัน
มานี้ แก้บนแล้วก็เลยได้โชคมา
เออ
วันที่ 17ปลูกมันบ่ได้ออก
ต่ออีก
ฟังอยู่เด้เหรอนนทิยา
ไปอ๋อ
อืม
คือบ่มาคิดว่าอยู่แต่ว่า
เพิ่นบ่บอกเนาะ ปลูกมัน
โอ้ยเสียงเงิน ดนตรีก็ดังคักอยู่เนาะอยู่วันที่
วันที่ 17 ปลูกมันบ่ได้ไปอ้าวสรุปว่า
รู้จักอยู่
มาสรุป
เลขปู่พญานาคมีส่ำนี้เด้อค่ะเป็น794นะคะตัดให้แล้วเป็น79 74 94เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอบคุณพ่อยอดว่อนหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาฝาก FC ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของปู่พญานาคนะคะ
เรียกภูเขา
ให้โศกๆมันๆนะครับเด้อ
เฮงๆปังๆค่ะ
เอาให้โชคดีทุกคนทุกท่านเด้อ FC ก็ได้
ก็ขอ
ก็ได้จัง
ครับ
โมทนาบุญกับ
ซี่ล่ะ
FC เด้อค่ะที่โอนเงินมาร่วมทำบุญกับวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ
ขออนุโมทนานำ